พร้อมเลยใช่ไหมคะ พร้อมแล้วก็เริ่มเลย ก็ก่อนอื่นสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยที่มิตซูรถสวยกับน้องลูกตาลแซ่บเวอร์ <laughs> วันนี้นะคะบอกเลยว่าก็เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนนะคะ ที่แสนจะโรแมนติกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรานี่ก็คือแบบว่า หมดพลังนะคะไปเยอะกับการแต่งรถนะคะ แล้วก็พาทุกท่านมาชมกับรถสวยๆที่เราก็ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนั้น จะไปส่งมอบในวันพรุ่งนี้กันนะคะ ก่อนอื่นก็เลยต้องบอกก่อนเลยว่าเราอาจจะพูดไม่ค่อยชัดเจนมากสักเท่าไหร่นะคะ เนื่องจาก <laughs> ว่าเราก็รับพลังเครื่องดื่มมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ไปเราไปชมกันเลยว่าวันนี้เรามีรถอะไรที่จะพาทุกท่านมาชมความงามไปเลยจ้านี่ <laughs> วันนี้นะคะ น้องตาลนะคะก็พามาชมกันนะคะ อีกเช่นเคยนั่นก็คือ Mitsubishi Xpander GT 2022 สีดำมัมมัมมัมตอนนี้นะคะก็เป็นสียอดฮิตที่กำลังมาแรงเลยนะคะ ในตอนนี้ก็คือสีดำดุดำกระจังหน้าดำใด ๆ อีกนะคะ แบบบอกเลยว่าแบบมันเป็นหล่อเท่เก๋กูสปาร์ตมานะคะ วันนี้นะคะเรามากันใน 2 คันเลยทีเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ เราจะไปส่งมอบกันถึง 2 คันเลยนะจ๊ะบอกเลยว่ามีความแบบ ดุดันใด ๆ ในจุดนี้นะคะดุดันแบบเอื้อเอื้อเอื้ออย่างนี้เลยไปเราไปดูนะคะคันแรกขออนุญาตพามาชมคันทางด้านขวาก่อนนะคะ เริ่มขวาก่อนเลยนะคะ คันนี้นะคะก็คือ เป็น Xpander GT นะคะ เปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดนะคะ บอกเลยว่ากระจังหน้าตัวนี้นะคะ มาสีดำโลโก้มิตซูของเรานะคะ ก็เป็นสีดำด้วย ถัดมานะคะในส่วนของตัวต่อไปนั่นก็คือ โลโก้นะคะโลโก้ Xpander ของเราวันนี้นะคะมาในสีโครเมียมแบบนี้เลยเพื่อให้ตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนก็เลยจะเห็นได้แบบมีความชัดเจนมากๆเลยกับตัว โลโก้ Xpander ตรงนี้ ต่อไปนะคะจะพาทุกท่านนะคะมาชมกับเจ้าตัวนี้เลยนะคะ นั่นก็คือ ชุดแต่งตัวนี้นะคะเป็นชุดแต่ง Nexter ชุดแต่ง Nexter ตรงนี้นะคะ ก็มีความหล่อมากๆเลยสำหรับสีดำตรงนี้นะคะ ก็มีสีนี้คือโครเมียมนะคะ ไปเข้ากับตัวโลโก้และก็มาตัดกับตรงนี้นะคะ ที่เป็นคลิปตรงนี้นะคะ ให้ ผู้ชมได้ดูกันว่ามันก็มีความตัดกันใดๆดุดันใด ๆนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ daylight ตรงนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะเปิด ให้ดูกันอีกทีนึงนะคะ มาในส่วนของตัวต่อไปนะคะ นั่นก็คือไฟตรงนี้นะคะ ไฟเราก็อัปเกรดเพิ่มเติมเข้ามาให้นะคะ เป็นไฟ LED mini lens กันไปเลยค่ะทุกท่านค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะว่าไฟ LED mini lens นะคะ มันจะส่องสว่างนะคะส่องไกลในเวลากลางวันและก็กลางคืนด้วยบอกเลยว่า ถ้ารถคันนี้นะคะ ใช้งานที่ต่างจังหวัดไฟ LED mini lens ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะมองเห็นแบบชัดเจนและกว้างไกลมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะพามาดูไฟกันสักนิดนึงนะจ๊ะ อย่างนี้เลย ว้าว มีความสวยงามมากๆเลยสำหรับเจ้าสีดำคันนี้นะคะ พร้อมกับไฟ LED มาพร้อมกับไฟ Daylight ตรงนี้ด้วย คือ มองหน้าแล้ว สวยเลิศมากเหมือนหน้าหนูเลยค่ะทุกคนค่ะโอเคเราพามาดูในส่วนของตัวต่อไปกันบ้างนะจ๊ะขออนุญาตพาทุกท่านชมกับรอบคันนะจ๊ะและเดี๋ยวเราเนี่ยจะพาไปชมภายในกันเลยนะคะเพราะขออนุญาต ไวๆนิดนึงเนื่องจากเรามีกัน2คันนะคะเพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วด้วย ข้างๆตรงนี้นะคะก็มากับชุดแต่ง Nexter สีดำ เหมือนกับตัวรถเปี้ยๆเลยแล้วก็มีความดุดันแล้วก็สปอร์ตมากๆเลยสำหรับเจ้าชุดแต่ง Nexter ตรงนี้นะคะขออนุญาตนะคะพาทุกท่านนะคะเข้าไปชมทางด้านในของเจ้าคันนี้บ้างเลย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดอีกทีนึง ตรงนี้นะคะก็บอกเลยว่า สวยงามมากๆอ่ะเปิดไป นี่พามาชมทางด้านในเลยนะจ๊ะคันนี้นะคะก็มีความอัปเกรดใดๆนะคะในส่วนของ scuff plate มีไฟ และยังมีพรมเป็นพรม VIP เลยนะบอกเลยว่าคันนี้ก็คือแบบว่า จัดหนักจัดเต็มอีกแล้วให้กับทุกท่านนะคะกับพรม VIP ตรงนี้นะคะเป็นพรม VIP สีดำนะคะได้สีเหลืองเข้ากันเข้ากันนะคะกับตัวรถคันนี้ และเรายังมีนะคะจอหน้า Android 10 นิ้วนะคะมาพร้อมกับตัวจอกลางและยังมีกล้องบันทึกหน้านะคะแล้วก็มี จอกะระยะถอยมาให้ทุกท่านด้วยเพราะว่ารถคันนี้นะคะเราก็ได้จัดเซ็นเซอร์ให้แบบจุกๆหนักๆไปเลยถึง4จุดนะคะเป็นเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็มีจอกะระยะบอกอีกด้วย คันนี้ก็คือบอกเลยว่าก็ครบครันมากๆเลยนะจ๊ะสำหรับเจ้าคันนี้อ่ะเรามาดูในส่วนของตัวทางด้านหลังกันบ้างนะคะทางด้านหลังของเจ้าคันนี้นะคะเป็นชุดแต่ง Nexter Auto Sport ที่มาใน เป็นท่อกลมคู่แบบนี้เลยนะคะและนี่ก็คือเซ็นเซอร์4จุดที่เราก็คัดสรรให้คุณลูกค้าไปเลยนะจ๊ะอ่ะขออนุญาตเปิดภายในสักเล็กน้อยนะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นพรม VIP ด้วย นี่เลยสุดยอดเลยไหมคะเป็นพรม VIP ตรงนี้นะคะลูกค้าท่านใดอยากได้แบบไหนสีไหนนะคะเรามีให้เลือกมากกว่า10สีนะคะ จัดกันเข้ามาเลยสอบถามกันเข้ามาเลยแบบนี้เลยน้องลูกตาลเขาจัดให้จุกๆอยู่แล้ว มีความสวยงามและครบครันมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ที่คุณลูกค้าขอมาแบบไหนนะคะเราก็จัดไปตามความต้องการอีกด้วยนะคะขออนุญาตพาไปดูคันต่อไปกันเลยจ้ะ คันต่อไปนะคะเป็นคันที่ก็มีความ สีเหมือนนะคะแต่มีความแตกต่างกันที่ชุดแต่งกระจังหน้าเหมือนกันเป็นกระจังหน้ามินิอัลพาร์ดเช่นกันนะคะแต่ชุดแต่งของเจ้าคันนี้นะคะเป็นชุดแต่งโคนอสนั่นเองค่ะทุกคนค่ะนี่เลยนะคะก็พามาดูกันอีกคันหนึ่งเลยคันนี้ก็สีดำเช่นกันแต่ชุดแต่งของเขาเนี่ยจะเป็นชุดแต่งโคนอสนะคะชุดแต่งโคนอสเนี่ยก็แบบ เหมือนกันเช่นเดียวกันเขามีความเป็นคิ้วใดๆนะคะนี่ครบครันมากๆเลยชุดแต่งโคนอสดุดันมากๆเลยนะคะทุกท่านค่ะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวสุดๆเลยสำหรับเจ้าสองคันนี้ที่เราพาทุกท่านมาชมกันมีไฟนะคะเหมือนกัน LED mini lens นะคะมีโลโก้หน้ากระจังหน้าเอาผาด และภายในนะคะก็เหมือนกัน มีจอกลาง 14 นิ้วนะคะ จอหน้าเป็นจอ Android ให้ทุกอย่างก็คือเหมือนกันเลยนะคะ แตกต่างกันที่ชุดแต่งรอบคันเท่านั้นเองนะจ๊ะอ่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะชอบนะคะสไตล์การแต่งไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหรือว่าเป็นพรม VIP ที่อัปเกรดกันเข้ามาเป็นแบบไหนนะคะ สามารถที่จะเลือกได้นะคะ เรามีชุดแต่งให้เลือกมากกว่า 10 แบบนะคะ เพราะเป็นการตกแต่งที่ลงตัวสุดๆ ที่เราก็คัดสรรมาให้คุณลูกค้าแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเซลล์น้องลูกตาลแซ่บเวอร์คนนี้นะจ๊ะ
Wow.
น้องลูกตาลแล้วราคารถเนี่ยเท่าไหร่อะคะราคาค่าตัวนะคะของเจ้า 2 คันนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 895,000 บาทเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนจ๋าบอกเลยว่าเป็นราคาที่มีความคุ้มค่ามากสำหรับรถยนต์ 7 ที่นั่งแบบนี้ บอกเลยว่าไลฟ์สไตล์การแบบว่าเป็นรถยนต์ครอบครัว เป็นรถยนต์ 7 ที่นั่งนะคะ มีการแต่งให้แบบจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้นะคะ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ ต้องมาหาคนนี้เท่านั้นเลยน้องลูกตาลแซ่บเวอร์นะคะ และเราจะพามาชมนะคะ รถนะคะที่แต่งสวยๆคันไหนอีกนะคะ ก็ขอพาไปพบนะคะใน EP ต่อไปนะคะ แต่ก่อนที่จะจากไปนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ เนื่องจากว่าดึกแล้วนะคะ ขออนุญาตไปแต่งคันที่เหลือก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังมีรถ แบบปลายเดือนแบบนี้มีรถแบบว่าให้เราแบบได้แต่งได้ส่งลูกค้ากันแบบจุกๆกันไปเลยนะคะ แล้วพบกัน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ